คำป่าวประกาศสำหรับผู้มีชัยชนะ ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับการไถ่ได้รับการชำระให้สะอาดและชำระให้บริสุทธิ์แล้วโดยพระโลหิตของพระเยซู อวัยวะในร่างกายของพวกเราทุกคนเป็นเครื่องมือแห่งความชอบธรรมที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า เพื่องานรับใช้ของพระองค์และเพื่อพระสิริของพระองค์ มารซาตานไม่มีที่อยู่ในร่างกายของพวกเราไม่มีอำนาจเหนือพวกเรา ไม่สามารถอ้างสิทธิ์ฟ้องร้องหรือปรับโทษพวกเราได้ ทุกอย่างถูกลบล้างแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูพวกเราทุกคนชนะซาตาน ร่างกายของพวกเราทุกคนมีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกายของพวกเรา ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ดในพระเยซูเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดแต่ถ้าเราดำเนินในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์ประทับในความสว่างเราก็ร่วมสามัคคีธรรมกันและพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราพ้นจากบาปทั้งปวง ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบสองเหตุฉะนั้นพระเยซูก็ได้ทรงทนทุกข์ทรมานภายนอกประตูเมืองเช่นเดียวกันเพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง โรมบทที่หกข้อสิบสามอย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาปให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนหนึ่งคนที่เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและจงให้อวัยวะของท่านเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า โรมบทที่สามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเหตุว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เราเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นบาปแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นที่ลบล้างพระอาชญาโดยความเชื่อในพระโลหิตของพระองค์เพื่อสำแดงให้เห็นความชอบธรรมของพระองค์ในการที่พระเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยและทรงยกบาปที่ได้ทำไปแล้วนั้น โรมบทที่แปดข้อสามสิบสามถึงสามสิบสี่ใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมแล้วใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีกก็คือพระคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงคืนพระชนม์ทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย วิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดเขาเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและโดยคำพยานของพวกเขาเองและเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบสามอาหารมีไว้สำหรับท้องและท้องก็สำหรับอาหารแต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสิ้นสูญไปแล้วร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีแต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย